ค่ะกำลังตำรวจน้ำสถานีตำรวจน้ำสองกองกำกับการหกกองบังคับการตำรวจน้ำสุราษฎร์ธานีจำนวนสิบนายค่ะนำโดยร้อยตำรวจโทก้องเกียรติเหมธานนท์ได้นำเรือตรวจการห้าหนึ่งเจ็ดสุราษฎร์ธานีนำถุงยางชีพจำนวนสามร้อยชุดไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ติดอยู่ตามหมู่เกาะต่างๆได้แก่เกาะส้มเกาะพะลวยหมู่เกาะอ่างทองเพื่อประทังชีวิตเนื่องจากตอนนี้อาหารใกล้จะหมด ระหว่างที่กำลังแจกถุงยางชีพค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้ช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนเป็นหญิงท้องแก่แปดเดือนที่เจ็บท้องคลอดก่อนกำหนดคือนางปิยนันท์บุญแก้วอายุยี่สิบเก้าปีค่ะนอกจากนี้ยังมีผู้สูงอายุอีกหนึ่งคนคือนางปราณีเพชรเจริญอายุหกสิบปีรายนี้ถูกบ้านล้มทับขาหักมาสามวัน ยังมีเด็กอีกคนหนึ่งนะคะก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีค่ะ นอกจากนั้นยังช่วยพานักศึกษาฝึกงานโครงการกรีนไอแลนด์และเจ้าหน้าที่อุทยานหมู่เกาะอ่างทองจำนวนห้าคนขึ้นฝั่งที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วย